เคยสงสัยกันไหมครับว่าเราอาจจะเคยเดินทางร่วมกับผู้ที่ไม่มีชีวิตแล้วโดยไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจริงสุดหลอนที่เกิดขึ้นบนเที่ยวบินหนึ่ง ซึ่งกัปตันของเที่ยวบินนั้นคือสามีของเจ้าของเรื่องเองครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นบนเที่ยวบินจากตะวันออกกลาง มุ่งหน้าสู่กรุงไคโร ประเทศอียิปต์ครับ เป็นเที่ยวบินเสริมพิเศษ เพราะมีผู้โดยสารเยอะมาก คืนนั้นเวลาราวๆตีสอง สามีของเธอกำลังเตรียมตัวนำเครื่องขึ้นตามปกติ แต่พอได้รับเอกสารสรุปข้อมูลเกี่ยวกับเที่ยวบิน ก็พบว่ามีสิ่งหนึ่งที่ไม่ธรรมดาถูกระบุมาในนั้นด้วย นั่นคือโลงศพจำนวนหนึ่งโลงที่ถูกบรรทุกมาในห้องสัมภาระใต้ท้องเครื่องบินครับ ตามขั้นตอนปฏิบัติแล้ว กัปตันจะต้องเป็นผู้รับทราบและตัดสินใจเท่านั้น ในกรณีที่มีสิ่งมีชีวิตหรือร่างของผู้เสียชีวิตร่วมเดินทางมาด้วย เพื่อตรวจสอบความปลอดภัยและความเรียบร้อยของบรรจุภัณฑ์ เช่นโลงต้องถูกปิดอย่างแน่นหนา หรือถ้าเป็นสัตว์เลี้ยง ก็ต้องปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม กัปตันจึงเรียกหัวหน้าลูกเรือมาประชุม เพื่อแจ้งให้ทุกคนทราบว่าเที่ยวบินนี้มีแขกพิเศษร่วมเดินทางมาด้วย แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เริ่มขึ้นครับ เมื่อลูกเรือหญิงชาวอินเดียคนหนึ่ง พอทราบเรื่อง เธอก็มีอาการหวาดกลัวอย่างรุนแรง เธอร้องไห้ไม่หยุดจนเพื่อนๆต้องเข้ามาปลอบ แต่เธอก็ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร จนกัปตันต้องเข้ามาคุยด้วยตัวเอง เธอจึงสารภาพว่าเธอกลัวผีมากๆ กัปตันจึงแก้ปัญหาด้วยการให้เธอทำหน้าที่เป็นผู้โดยสาร หรือที่เรียกว่า Deadhead ในเที่ยวบินขากลับเที่ยวนี้ เธอไม่ต้องทำงาน และให้ไปพักผ่อนในห้องพักลูกเรือแทน ทุกอย่างดูเหมือนจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เครื่องบินทะยานขึ้นฟ้าไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมง เรื่องวุ่นวายระลอกสองก็เกิดขึ้นครับ เมื่อลูกเรือวิ่งมารายงานกัปตัน ว่ามีผู้โดยสารหญิงชาวอียิปต์คนหนึ่งกำลังร้องไห้ฟูมฟายและอาละวาดอย่างหนัก บอกว่าอยากจะกลับไปที่สนามบินต้นทางให้ได้ สถานการณ์เริ่มตึงเครียด จนตำรวจอากาศที่อยู่บนเครื่องต้องเข้ามาควบคุมตัวเอาไว้ กัปตันซึ่งคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก จึงตัดสินใจติดต่อหอบังคับการบินเพื่อขอวกเครื่องกลับ แต่ก่อนจะทำแบบนั้น กัปตันได้มอบหมายให้ผู้ช่วยนักบินควบคุมเครื่องแทน และตัวเขาก็เดินไปพูดคุยกับผู้โดยสารหญิงคนนั้นโดยตรง หลังจากพูดคุยกันสักพัก ความจริงที่น่าตกใจก็เปิดเผยออกมาครับ เธอคือเจ้าของโลงศพใบนั้นเอง ที่อยู่ในโลงก็คือสามีของเธอ กัปตันรีบกลับไปเช็คเอกสารอีกครั้ง ก็พบว่ามีการแจ้งไว้จริงๆ ว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตร่วมเดินทางมาด้วย แต่สิ่งที่ทำให้กัปตันถึงกับอึ้งไปเลยก็คือ เธอบอกว่าตอนที่ผู้โดยสารกำลังทยอยขึ้นเครื่อง สามีของฉัน เขาก็เดินขึ้นมาพร้อมกับฉันด้วย แม้กัปตันจะไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ แต่คำพูดนั้นก็ทำให้เขาขนลุกได้อย่างประหลาด เพื่อระงับเหตุการณ์ กัปตันจึงตัดสินใจ ย้ายผู้หญิงคนนั้นไปนั่งที่ชั้นหนึ่งซึ่งมีที่ว่างอยู่ให้เธอนั่งคนเดียวสบายๆโดยหวังว่าเธอจะสงบลงและไม่ต้องเสียเวลาวกเครื่องกลับซึ่งก็ได้ผลครับเธอสัญญาว่าจะไม่สร้างความวุ่นวายอีกเมื่อกัปตันเดินมาที่ห้องนักบินเขาก็เห็นผู้ช่วยนักบินนำคัมภีร์อัลกุรอานมาวางไว้ที่แผงควบคุมด้านหน้าเขาก็ได้แต่แอบขำในใจแต่ลึกๆแล้วก็ภาวนาให้ถึงไคโรโดยเร็วที่สุดเหมือนกันตลอดเส้นทางลูกเรือที่คอยดูแลผู้หญิงคนนั้นก็รายงานว่าเห็นเธอนั่งพูดคุยอยู่คนเดียวตลอดเวลาจนกระทั่งเครื่องบินลงจอดที่ไคโรอย่างปลอดภัยเมื่อผู้โดยสารคนอื่นๆลงจากเครื่องไปหมดแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงนั่งนิ่งๆอยู่บนที่นั่งของเธอลูกเรือจึงเข้าไปบอกว่าถึงที่หมายแล้วแต่เธอกลับมีอาการเหมือนคนช็อกพูดคนเดียวไม่หยุดเมื่อกัปตันเดินเข้าไปบอกเธอว่าเราถึงบ้านแล้วนะครับเธอหันมาตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าสามีของฉันยังไม่อยากลงเขาอยากนั่งบนเครื่องบินต่อคำตอบนั้นทำเอาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งกัปตันผู้ช่วยนักบินและลูกเรืออีกสามคนถึงกับมองหน้ากันเลิ่กลั่กพูดอะไรไม่ออกเลยครับสุดท้ายจึงต้องแจ้งให้รถพยาบาลมารับตัวเธอไปแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่กับเธอบนเครื่องจู่ๆก็มีวิทยุจากช่างเทคนิคภาคพื้นดินแจ้งเข้ามาว่าต้องการญาติเจ้าของโลงศพด่วนเพราะตอนนี้โลงศพถูกเปิดออกสิ้นเสียงวิทยุนั้นเองลูกเรือหญิงชาวอินเดียที่กลัวผีอยู่แล้วก็เป็นลมล้มพับไปทันทีตามด้วยลูกเรือหญิงอีกคนที่ร้องไห้จ้าออกมาด้วยความกลัวกัปตันเองก็รู้สึกว่าสถานการณ์มันเกินจะรับไหวแล้วเขาจึงเดินไปหยิบคัมภีร์อัลกุรอานแล้วเข้าไปทำพิธีละหมาดในห้องน้ำทันทีบนเครื่องบินลำนั้นเลยครับหลังจากนั้นหญิงเจ้าของโลงศพก็ได้ไปที่คลังสินค้าพร้อมกับเจ้าหน้าที่เพื่อจัดการโลงศพของสามีเธอกัปตันและลูกเรือคนอื่นๆก็รีบลงจากเครื่องกันแทบไม่ทันแต่ก็ยังช้ากว่าผู้ช่วยนักบินที่วิ่งนำหน้าไปก่อนแล้วเพราะตามกฎแล้วหลังจากจอดเครื่องสนิทเกิน ยี่สิบ นาทีระบบไฟฟ้าบนเครื่องจะตัดอัตโนมัติทุกคนจึงต้องรีบออกมาที่ศูนย์ลูกเรือต่างอยากรู้คำตอบว่าโลงศพที่ล็อกอย่างดีนั้นถูกเปิดออกได้อย่างไรและคำตอบที่ได้จากปากของหญิงคนนั้นที่ให้การกับตำรวจก็คือสามีของฉันเขาไม่อยากนอนในโลงเขาขอขึ้นมานั่งบนห้องโดยสารด้วยนี่อาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงสงบลงเมื่อได้ย้ายไปนั่งที่ชั้นหนึ่งเพราะเธอบอกว่าสามีได้มานั่งอยู่กับเธอแล้วสุดท้ายลูกสาวของผู้ตายก็เดินทางมาถึงและกล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเธอไม่ได้ติดใจเอาความเรื่องที่โลงศพถูกเปิดออกและไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเธอเรื่องราวทั้งหมดจึงจบลงพร้อมกับปริศนาที่ยังก้องอยู่ในความทรงจำของกัปตันและลูกเรือทุกคนบนเที่ยวบินนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องเล่าสุดหลอนบนเครื่องบินถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ